เธอจับแน่นๆนะ ห้ามหมุนนะ
ว้า
ลมแรง โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่อย่ายก อย่าลก อย่ายก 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 พี่พี่อย่ายก
ไม่เป็นไรอย่าอย่าอย่ามันไม่เป็นไร it's okay
กลัวมัน พี่
ถือดิเขาจะ ถือสูงสูงเอาขึ้นไป
เออฮะเออฮะ ใช่ ใช่ เลย หวาน โอ้ยลมมาจากไหนอ่ะ Woher kommt das Wind?
Ist okay. Stört dich nicht.